แปดนะครับ อ่าข้อสิบแปดนี้จริงๆนักเรียนรู้เฉลยแล้วล่ะก็คือข้อไหน
สอง
ข้อสองบอกว่าถ้าลดความต่างศักย์ไฟฟ้าลดลงครึ่งหนึ่ง อ่าอาจจะ
อ่านแล้วค่ะ
โอเคเนาะถ้าลดความต่างศักย์ไฟฟ้าลดลงครึ่งหนึ่งนะครับความต่างศักย์ไฟฟ้าเดิมอ่าและเพิ่มความต้านทานไฟฟ้าในวงจรเป็นสองเท่าของความต้านทานเดิมกำลังไฟฟ้าของวงจรจะมีค่าเท่าไหร่จริงๆข้อนี้ฟังรู้เรื่องรู้ก็ รู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะครูไม่ได้ออกยากขนาดนี้แต่เฉลยให้เรียนรู้เอาไว้ว่ามันคิดแบบนี้นะครับเราจะคิดข้อนี้จาก
ตอบสองเหรอ
โอเค เราจะคิดข้อนี้จากความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์
เหมือนต่างจะเรียน
ของกำลังไฟฟ้า ปกติแล้วกำลังไฟฟ้าเราจะหาจากอะไรครับ กำลังไฟฟ้าหาจากอะไร หาจาก P
พีเท่ากับ
P เท่ากับอะไร V คูณ I
ไอ
โดย P นี้คืออะไรนะ
กำลัง
กำลังไฟฟ้า V คือ
ความต่างศักย์
ความต่างศักย์ I คือ
กระแสไฟฟ้า
ทีนี้ครูจะพาผสมสูตร นะครับสูตรเนี้ยมันสามารถผสมได้ด้วยโดยผสมกับอะไรผสมกับสูตร V เท่ากับ I คูณ R แบบนี้ ได้ด้วย ผสมอย่างไรเช่น P ตรงนี้ครูอยากเอา V ตรงนี้ไปแทนใส่นี่ครูก็จะได้ว่า แทนเข้าไปนะแทนเข้าไปตรงนี้ก็จะได้ว่า V ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอ่าเดี๋ยวเขียนให้ดูสองบรรทัดเลย V ตรงนี้จะเป็น I คูณ R เสร็จปุ๊บ V ตรงนี้ก็จะมาแทนตรงนี้เป็น I คูณ R คูณ I อีกครั้งหนึ่ง I ตรงนี้ติดเอาไว้แต่ว่า V ตรงนี้แทนเข้าไปใช่ไหมครับเราก็จะได้สูตรของกำลังไฟฟ้าเป็นสูตรใหม่เข้ามาอีกก็คือ I กำลังสอง R การแปลสูตร นะครับหรือว่าในส่วนของอีก part หนึ่งอ่าเดี๋ยวครูวงเล็บไว้ให้ว่าตรงไหนคือสูตรตรงไหนคืออ่าตัวที่แปลงให้ดูนะครับอันนี้คือสูตรตั้งต้น อ่ามีตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ทีนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับอ่าเราก็จะได้ว่า P เท่ากับ V คูณ I เหมือนเดิมตั้งต้นก่อนเสร็จปุ๊บเราจะได้ V เท่ากับ I คูณ R เสร็จปุ๊บถ้าครูจะเมื่อกี้ครูเอา V ไปแทนแล้วใช่ไหมแต่ทีนี้ครูจะเปลี่ยนเอา I ไปแทนโอเคไหมครับเอา I ไปแทนครูก็ต้องย้าย R มาก่อนครูจะได้ว่า I เท่ากับ V ส่วน R ตรงนี้ ถูกต้องไหมครับเสร็จปุ๊บครูจะเอาพจน์นี้เนี่ยเข้าไปแทนตัว I ตรงนี้ก็จะได้ว่า P เท่ากับ V คูณ I ก่อนนะอ่าเขียนอีกรอบนึงให้นักเรียนจะได้เห็นความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็น V เท่ากับวงเล็บ ตัวนี้จะเป็น
V ส่วน R
V ส่วน R ดังนั้นอีกสูตรหนึ่งของเราก็จะได้มาว่า V กำลังสองส่วน R จากสูตรสูตรเดียวตรงนี้ จากสูตรสูตรเดียวตรงด้านบนตรงนี้คือ V P เท่ากับ V คูณ I เราสามารถแปลงสูตรออกมาเป็น P เท่ากับ I กำลังสองส่วน R หรือ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R ขึ้นอยู่กับลักษณะความจำของนักเรียน ถ้าใครไม่ถนัดคิดเป็นขั้นตอนเหมือนครูจำเอาเลยครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สาม ถ้าใครถนัดคิดเป็นขั้นตอนเหมือนครูจำเฉพาะสูตรนี้สูตรสูตรเดียวนะสูตรนี้สูตรเดียวแล้วเอาแทนค่าเข้าไปเหมือนครู มันก็จะได้สูตรพวกนี้ออกมาเหมือนกัน ทีนี้ทำไมต้องมีการแปลงสูตรพวกนี้ เป็นเพราะว่าในบางครั้งโจทย์คำถามนั้น เขาไม่ได้ให้ความต่างศักย์ให้กระแสไฟฟ้ามา เขาอาจจะให้เฉพาะกระแสไฟฟ้ากับความต้านทาน หรืออาจจะให้เฉพาะความต่างศักย์กับความต้านทานเท่านั้น มันจึงต้องมีการแปลงสูตรพลิกแพลงออกมา เช่นเดียวกันกับข้อนี้ เขากำหนดว่าความต่างศักย์ไฟฟ้าลดลงครึ่งหนึ่งของความต่างศักย์เดิม และความต้านทาน เห็นไหมครับ ในข้อนี้เราจะใช้ในส่วนของความต่างศักย์กับความต้านทาน ก็คือตัวนี้สูตรที่สามตรงนี้นะครับ ดังนั้นสูตรของข้อนี้ที่เราจะใช้เราจะได้ว่ากำลังไฟฟ้าของเราเท่ากับ V กำลังสองส่วน R ตรงนี้เป็นเบื้องต้นก่อน ทีนี้เราจะไล่สูตรไปทีละอัน โดยในนี้เขาบอกว่าประโยคแรกบอกว่าลดความต่างศักย์ไฟฟ้าลงครึ่งหนึ่งของความต่างศักย์ไฟฟ้าเดิม หมายความว่าความต่างศักย์ไฟฟ้าเดิมที่มีนะครับอ่าเราจะลดลงครึ่งหนึ่ง ดังนั้นความต่างศักย์ใหม่ของเราก็จะเป็น สอง V ใหม่ คำว่า V ใหม่เนี่ยหมายถึงอ่าความต่างศักย์ใหม่ เป็นสองเท่าของความต่างศักย์เดิมนะครับอ่าเราจะได้ว่า V ใหม่นะครับเท่าอ่าเท่ากับ V และอ่าเราจะได้ V ใหม่ กำหนดให้เท่ากับ V นะครับ แล้วก็ R เดิม R เดิมนะครับ ความต่าง R เดิมคำว่า R เดิมนะหมายถึงความต่างศักย์เดิมนะครับ ความต่างศักย์เขาบอกว่าเพิ่มความต้านทานในวงจรเป็นสองเท่านะครับอ่าเราก็จะได้อ่า สอง R เดิมเท่ากับ คือมันเพิ่มเป็นสองเท่าอ่ะ R ใหม่นะครับ เราก็จะได้ R ใหม่ตรงนี้ ก็จะได้ความหมายว่าเพิ่มความต่างศักย์เป็นสองเท่าของ R เดิม หรือความต้านทานเดิมนะครับ พอเราตีโจทย์ได้แบบนี้แล้วนะครับสูตรที่ครูบอกว่าจะใช้ก็คือสูตรนี้ P เท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย R ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาแทนค่ากันลงไปนะครับ แทนค่ากันลงไปอย่างไรนะครับ
สองวีกำลังสอง
อ่านไหม ตรงไหนครับ สอง v กำลังสองส่วน r เราก็จะได้ตรงนี้เป็น P กำลังไฟฟ้า ทีนี้เราก็มาแทนความต่างศักย์ของเราลงไปนะครับ ก็คือ สอง อ่า อันนี้เป็น P เดิมก่อนนะ P เดิมก็คือต้องใช้ V ใหม่ใช่ไหมครับ ก็เลยได้ สอง V กำลังสองส่วน ส่วน R นะครับ พอแทนค่าออกมาปุ๊บ ตรงนี้ก็เลยได้เป็น สี่ V กำลังสองส่วน R นี่ก็คือความต่างศักย์ เดิม โอเคไหมครับ ทีนี้เราจะไปหาในส่วนของความต่างศักย์ตัวใหม่ นะครับ P ตัวใหม่ เราจะได้ว่า จากสูตรเดิมเลยคือ V กำลังสองส่วน R นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะได้เป็น V กำลังสองส่วนด้วย
อย่างวันกดดูดิ
อ่า สอง R ตรงนี้นะครับ V กำลังสองส่วนได้ สอง R มาจากไหน สอง R มาจากเห็นไหมครับ อันนี้เป็นใหม่ใช่ไหม อันเนี้ยเห็นไหมครับ R ใหม่จะเท่ากับ สอง R เดิม โอเคไหมครับ V กำลังสองนี่มาจากไหน ก็คือมาจาก V ใหม่ตรงนี้นี่ที่มันเท่ากัน โอเคไหมครับ กับ V ใหม่ที่เราจะคิด ดังนั้นเราก็จะได้ V กำลังสองส่วน R
ไม่ใช่ฟิลเตอร์มาเด้อค่ะเมื่อกี้
ตรงนี้นะครับ พอคิดออกมาปุ๊บ เราก็จะได้ว่า P เดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาเทียบนะ P เดิมเท่ากับ
เดี๋ยวจะให้ซากว่าอีกจักหน่อย
R สี่ สี่ สอง P ใหม่
จบเลยค่ะ
อ่า สอง P ใหม่ เห็นไหมนี่แหละครูก็เลยเก็บไว้สอนวันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะซับซ้อน อันนี้มาจากไหน สี่ สอง P ใหม่ก็คือ P เดิมเป็น สอง V กำลังสองส่วน อ่า สอง สอง V กำลังสองส่วน R ใช่ไหมครับ พอเราเอาพจน์นี้เข้าไปแทนที่นะครับ มันก็จะได้ อ่า ยกกำลังสองขึ้นนะครับ มันก็คือ สอง สี่ P สี่ วงเล็บ สอง P ใหม่นะครับ เพราะว่า สอง P ใหม่เนี่ยมันเป็น อ่า ตรงนี้ นะครับ ทันไหม
อืม
นั่นละ
อันนั้นพีใหม่ อันนี้พีเดิมอะไรวะ
ทันไหม
ไม่
ไม่
งงค่ะ
มึนตึบเลยค่ะ
อ่า
อันไหนพีใหม่ อันไหนพีเดิม พีเดิมคืออะไร
นั่นล่ะ
พีใหม่คืออะไร
มึงส่งมา
P เดิมคืออะไร P ใหม่คืออะไร P เดิมคือความต่างศักย์เดิมที่มันยังไม่ลดยังไม่เพิ่มขึ้นสองเท่า
จะบ่ตั้งใจ
P ใหม่คือตัวที่มันเพิ่มกับลดตัวต้านทานไปสองเท่าแล้ว นะครับอ่าพอเราได้บรรทัดนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า P เดิมนะครับ P เดิมเท่ากับ
กำลังไปฟัง
แปด P ใหม่ คือเราคูณเข้าไป สี่คูณสองเข้าไปนะครับ ได้เป็นแปดนะครับอ่าพอเสร็จแล้วยังไงต่อทีนี้ เสร็จแล้วไงต่อ ไม่รู้ค่ะหนูงงตาจะแตกแล้วค่ะใช่ไหมอ่า เสร็จแล้วเราเขาถามว่าความต่างศักย์ใหม่อ่ะเป็นอย่างไรนะครับว่าตัวกำลังไฟฟ้าใหม่ขออภัยกำลังไฟฟ้าใหม่เป็นอย่างไรก็คือเราจะย้ายแปดมาหารนะครับเราก็จะได้ว่า
ลืมปิดเสียง
มันลดกำลังไฟฟ้าใหม่เนี่ย ลดลงแปดเท่าตามข้อนี้นั่นเอง นะครับอ่ามันจะสับสนนิดนึงเพราะว่ามันเป็นความต่างศักย์เดิมความต่างศักย์ใหม่แล้วก็จะต้องอ่าแปลงสูตรออกมาด้วยแล้วก็เอาตัวแปรแต่ละสูตรนี่เข้าไปแทนค่า
ไม่นิดครับไม่นิด
นะครับประมาณนี้ มันไม่ใช่ตัวเลข มันเป็นตัวที่เป็นพจน์แบบเนี้ยเข้าไปแทนครูก็เลยรู้อยู่แล้วว่านักเรียนจะงงก็เลยไม่สอนคาบที่แล้ว โอเคไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยได้ประมาณนี้
ได้ยัง
นะครับนี่คือที่มา
พีใหม่ V ใหม่ V เก่า P เดิม
ก็ลองไป
P ใหม่
ฟังดูแล้วกันนะครับใครไม่เข้าใจก็ไปดูอีกรอบแต่ครูไม่ได้ออกแบบนี้เพราะมันยากเกินไปเพราะว่าครูไม่ได้ครูต้องออกข้อสอบเฉลี่ยเฉลี่ยห้องอื่นด้วย
สรุป สรุปพ่อได้สอบอีหลีบ่
นะครับบางคนอาจจะเข้าใจบางคนไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่เฉลยให้ฟังว่าวิธีคิดมันจะคิดแบบนี้อันดับแรกคือเราไล่ตัวแปรออกมาก่อนว่า P ใหม่ P เดิมจากโจทย์ที่ให้เป็นอะไรเช่นในความหมายตรงนี้ก็หมายความว่าความต่างศักย์เดิมเนี่ยนะครับมันเป็นสองเท่าของความต่างศักย์ใหม่อะไรแบบนี้ นะครับอ่า
ปา
หรือว่าอันนี้ก็จะหมายถึงความต้านทานใหม่เป็นสองเท่าของความต่างศักย์เดิม
ถ้าลดความ
อะไรแบบนี้นะครับ
ความ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปนะครับทีนี้
เนี่ยเขาอ่ะ
ข้อไหนบ้างนี่
ข้อยี่สิบหก
ข้อที่ ยี่สิบหก เดี๋ยวละ
มันลด
ข้อยี่สิบหก
ยี่สิบสี่วันบ่
อ๋อ
มันลดลงจากเดิมไม่ได้เพิ่มขึ้นจาก
ยี่สิบสี่
ยี่สิบหก ยี่สิบหก หก
ฮะ
ลดลง
อ๋อ ยี่สิบหกโอเค
ยี่สิบสี่ตอบยัง
ยี่สิบหกอันนี้จะเป็นเรื่องของดาราศาสตร์แล้วนะครับ
เอ้ากูเฮ็ดหยังคือบ่ได้เขียนเลยวะ
เรื่องของดาราศาสตร์ตรงนี้บอกว่าข้อใดเป็นลักษณะเด่นของดาวพฤหัสนะครับ
โอ้ยต้องการถ่ายวิดีโออยู่
อ่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีสีแดงมีวงแหวนขนาดใหญ่เป็นดาว เคราะห์ที่หนาวเย็นที่สุดมีขนาดใหญ่สุดในบรรดาระบบสุริยะตอบข้อไหนนี้ ข้อที่สี่นะครับพวกนี้เช่นเคยจะเป็นข้อสอบของความรู้ความจำนะครับไม่ยากต่อไปข้อยี่สิบเจ็ดนะครับบอกว่าปฏิกิริยาในข้อใดเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์
ฟิวชั่น
อ่าปฏิกิริยาฟิวชั่นเก่งมากมากแสดงว่าทำข้อสอบมาหลายหลายครั้งนะครับ
โอ้สิบ เกือบ
<laughs> ข้อใดกล่าวถูกต้องในนี้นะครับอ่าการค้นพบสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์การค้นพบสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารการพบสิ่งมีชีวิตบนดาวเซเลสปัจจุบันมีเพียงข้อมูลว่าโลกเท่านั้นที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่
สี่
สี่
อันนี้ตอบข้อสี่ดาวเคราะห์น้อยเซเลสเนี่ยเป็นดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะครับอันนี้เพิ่มเติมให้สาเหตุที่เขามาออกเป็นเพราะว่าบางครั้งมันจะโคจรเข้ามาเฉียดโลกนะ อ่าต่อไปนะครับอ่าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะดวงใดที่สามารถลอยน้ำได้เพราะเหตุใดอันนี้ต้องตอบอะไร ดาว ดาวเสาร์นะครับเพราะมีขนาดใหญ่แต่มีมวลน้อยใครที่ไปสอบออนไลน์ครูบ่อยๆจะตอบได้นะครับพวกนี้เนบิวลามีความหมายตรงกับข้อใด เนบิวลา กลุ่ม
แก
กลุ่มแก๊สขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วย
ประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนเป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นกลุ่มแก๊สที่รอการกำเนิดของดาวฤกษ์เมื่อไหร่ก็ตามที่แก๊สพวกนี้มีความหนาแน่นมากพอมันจะหมุนวนรวมตัวแล้วกลายเป็นดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์นั่นเองนะครับต่อไปข้อที่สามสิบเอ็ดบอกว่าข้อใดอธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีบิ๊กแบงได้ถูกต้องทฤษฎีบิ๊กแบงเนี่ยจะเป็นทฤษฎีของการกำเนิดทุกสรรพสิ่งก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดเอกภพ เลยนะครับอ่าแล้วถามว่าคืออะไรประโยคแรกที่มันจะถูกก็คือเป็นการระเบิดอย่างรุนแรงของสารที่ร้อนจัดซึ่งมีความหนาแน่น
สูง
สูงมากและ
แพร่กระจาย
แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วนะครับจึงทำให้เกิดเอกภพคำตอบคือข้อที่
สาม
ข้อที่สามเวลาอ่านข้อนี้ก็คือเราเว้นวรรคอ่านไปทีละประโยคประโยคเช็คไปนะครับต่อไป ข้อที่สามสิบสองนะครับบอกว่ากาแล็กซี่ในข้อใดคล้ายกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกมากที่สุดนะครับอ่าคำตอบของข้อนี้ก็คือข้อที่ ข้อที่สามนะครับคือกาแล็กซี่ที่มองจากด้านข้างจะมีลักษณะคล้ายจานสองใบประกบกันนะครับเพราะว่ากาแล็กซี่ของเราเป็นกาแล็กซี่รูปกังหันนะครับถ้ามองด้านข้างมันจะเป็นแผ่นบางๆแล้วนูนตรงกลางนะครับเหมือนจานสองใบประกบกันตามที่เขาว่า ข้อที่สามสิบสามบอกว่านะครับอ่าถ้ากาแล็กซี่ไม่มีกลุ่มแก๊สต่างๆและฝุ่นธุลีนักเรียนคิดว่าเหตุการณ์ใดน่าจะเกิดขึ้นได้มากสุด เมื่อกี้ตอบคือว่ากลุ่มแก๊สและฝุ่นธุลีต่างๆมันจะเกิดอะไรนะ
เป็นดาวเคราะห์
เกิดอะไรอ่าก่อนเกิดดาวเคราะห์มันเป็นอะไรก่อน
เนบิวลา นี่บิวลา
เป็นเนบิวลานะครับดังนั้นถ้าไม่มีแก๊สพวกนี้จะเกิดเนบิวลาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้นะครับคำตอบก็คือข้อที่ อ่าข้อที่ข้อที่หนึ่งนะครับสามสิบสี่บอกว่าข้อใดเป็นดาวอ่ากลุ่มดาวจากราศี นะครับกลุ่มดาวจากราศี ดาวอะไร
สิงโต
เอาใครดูดวงบ่อยๆฮะ
ครับ นายพราน
ดาวจากราศีก็คือคิดง่ายๆก็คือตามช่วงเดือนเกิดของเราใช่ไหมครับมีอยู่สิบสองกลุ่มดาวนะครับ
อ่า เอาแล้ว
อ่า อันแรกคือ ดาว แพะทะเลอันนี้มันออกข้อสอบบ่อยนะครับอ่า
น่า
อ่า เดี๋ยวเราไปเจอในโอเน็ตนะครับ
เอา
ที่ผ่านมาสามปีออกทุกปี
เอาแล้วเช็คแล้ว
นะครับอ่าต่อไปก็คือคนแบกหม้อน้ำ
ฮะ
กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ อ่ากลุ่มดาวที่สามก็คืออ่าดาวปลา กลุ่มดาวที่สี่ก็คือ แกะตัวผู้
คนแบกหม้อน้ำ
กลุ่มดาวที่ห้าก็คือวัวตัวผู้ หกคือ อ่าคนคู่ เจ็ดปู แปด สิงโต
นั่นกูถูก
อ่า เก้า พรหมจารีหญิงพรหมจารี
ทำไมมันจะต้องคนตู่วะ
พรหมจารี
คนตู่
สิบ
เหี้ย
คันช่าง สิบเอ็ด อ่า แมงป่อง สิบสอง คนยิงธนู
กูอยู่สิงโต มีแปด
ประมาณนี้นะครับมีดาวแพะทะเลคนแบกหม้อน้ำกลุ่มดาวปลาแกะตัวผู้วัวตัวผู้คนคู่ปูสิงโตหญิงพรหมจารีคันช่างแมงป่องคนยิงธนูครูเองก็จำไม่ได้หมดหรอกครูจำได้แต่เดือนเกิดครูนะครับเพราะว่ามันจะไล่มาจากเดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา
กูเป็นปู
กรกฎา กรกฎาอย่างไร
กูเป็นปู
สิงหา กันยาตุลา พฤศจิกาแล้วก็ธันวา นะครับแต่ว่าถ้าทางโหราศาสตร์เขาก็จะชื่อเปลี่ยนไปเช่นอ่าวัวอะไรแบบนี้เขาก็จะเรียกพฤษภอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือตัวกลุ่มดาวนี่แหละนะครับ นะครับครูเองก็จำไม่ได้อันที่อ่าถ้าเกิดเป็นอันกลุ่มดาวปลาก็เป็นมีนอะไรแบบนี้ นะครับก็เป็นราศีของเขาอีกอันหนึ่งแต่จริงๆก็คือยึดจากกลุ่มดาวพวกนี้แหละเรียงมาตามเดือนที่ครูว่านะครับอ่าไม่ต้องจำนะครับอันนี้ไม่ต้องจำเขียนให้ดูเฉยๆว่ามีประมาณนี้ พอไปทำโอเน็ตเนี่ยเขาจะบอกเธอมาเลย แต่ว่ามันจะได้ไล่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวครูจะสอนอีกทีว่ามันไล่อะไรยังไงแต่หลักๆคือให้เรียนจำเดือนเกิดของนักเรียนไว้หนึ่งเดือนเท่านั้น โอเคนะแล้วก็จำว่าตัวเองเกิดเดือนอะไรนะประมาณนั้นจำเดือนเกิดตัวเองเอาไว้นะครับอย่างเช่นครูครูก็จำเฉพาะเดือนเกิดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไล่นะครับเดี๋ยวจะถามตอนที่เราไปติวโอเน็ตกันนะต่อไปข้อที่สามสิบห้าบอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องในนี้นะครับ อ่ะข้อเมื่อกี้เฉลยอะไรนะ
คุณดาว
ดาวสิงโตนะกลุ่มดาวสิงโตข้อที่สามสิบห้าบอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องอันนี้ครูเฉลยให้เลยนะครับดาวทุกดวงในกาแล็กซี่จะโคจรรอบจุดศูนย์กลางของกาแล็กซี่ถามว่าทำไม ถึงโคจรรอบจุดศูนย์กลาง จริงๆแล้วบริเวณใจกลางของกาแล็กซี่ของเราเนี่ยจะเป็นจุดที่สว่างมากเลยนะครับอ่าตรงเมื่อกี้เขาบอกว่ามันเหมือนจานสองใบประกบกันใช่ไหมครับ ตรงกลางที่มันนูนๆเนี่ยมันจะมีดาวฤกษ์ไปรวมกลุ่มกันอยู่เป็นจำนวนมาก ถามว่าทำไมมันรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันทฤษฎีที่น่าเชื่อถือมากที่สุดก็คือมันมีหลุมดำอยู่ตรงกลาง ที่มีแรงดึงดูดมหาศาลที่คอยดึงให้กาแล็กซี่และกลุ่มดาวที่อยู่รอบๆนี่หมุนรอบตัวมันเอง วงเล็บว่าเป็นทฤษฎีสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าวันใดวันหนึ่งเธอขี่ยานอวกาศเข้าไปใจกลางกาแล็กซี่ได้นะครับอ่าแต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีใครเคยเห็นว่าใจกลางกาแล็กซี่เป็นอย่างไร นั่นเป็นเพราะว่าเขาเรียกว่ามันเป็นขอบเขตการมองเห็นของมนุษย์ เช่น แต่ก่อนเราไม่มีเทคโนโลยี เราส่องไปได้ถึงแค่ท้องฟ้า ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีมากขึ้น เราส่องไปได้แค่แถวแถวอันปลายปลายหางกาแล็กซี่ของเรานะครับ ยังไม่ได้ส่องไปตรงกลาง พวกกล้องฮับเบิลกล้องแมกเจลแลนที่ลอยอยู่บนอวกาศนะครับ ดังนั้นเขาเรียกว่าขอบเขตการมองเห็น ดังนั้นทฤษฎีพวกการกำเนิดบิ๊กแบงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอวกาศตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็คือเดาๆกันมา เอาเป็นภาษาเราก็คือเดานะครับ ไม่มีใครรู้ว่าจริงไม่จริง แต่สิ่งที่เขาเดาเขามีข้อมูลอ้างอิง มีหลักฐานมาอ้างอิง ก็เลยเรียกว่าทฤษฎีแค่นั้นเอง เธออาจจะเดาว่าเอกภพไม่ได้เกิดแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเธอมีหลักฐานมาอ้างอิงไหม ถ้าวันใดวันหนึ่งที่มีหลักฐานที่อ้างอิงมา อ่า มาประกอบทฤษฎีที่เคยเรียนอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ดังนั้นความรู้ทางวิทยาศาสตร์มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่นเดียวกับการที่ครูสอนไม่จำเป็นว่าครูอาจจะสอนถูกทั้งหมด เพราะบางครั้งความรู้นั้นมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่หนังสือมันยังไม่เปลี่ยนประมาณนี้นะครับครูถึงบอกว่าไม่มีใครหรอกทำถูกไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีความผิดพลาดความคลาดเคลื่อนภายในตัวทั้งหมดนั่นแหละนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ข้อที่ สามสิบหก กลุ่มใดในกลุ่มดาวในข้อใดมองเห็นชัดเจนในฤดูเดียวกันนะครับอ่ามองเห็นชัดเจนในฤดูเดียวกันอ่าในข้อนี้จะเฉลยกลุ่มดาวในพานกลุ่มดาววัวและกลุ่มดาวกระต่ายจะมองเห็นได้ในฤดูหนาวนะครับอันนี้ข้อที่ข้อที่หนึ่งนะคือข้อสอบดาราศาสตร์เนี่ยจะเป็นความรู้ความจำแบบนี้แหละ ถ้าไม่รู้ไม่รู้เลย แต่ถ้ารู้ก็คือตอบได้ ถ้าเคยเห็นข้อนั้นมาตอบได้แค่นั้นนะครับ ต่อไปดาวเทียมข้อสามสิบเจ็ดดาวเทียมในข้อใดเป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกที่ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศ
อพอลโลยี่สิบ
คำตอบก็คือสปุกนิกวันของใคร
ก็มันจะบอกว่าอพอลโลนะไม่ใช่ค่ะต้องเป็นสปุตนิก
ของ อืมอพอลโลนะไม่ใช่เนาะโอเค
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ก่อนมันเป็นการแข่งขันกันระหว่างอ่าการแข่งดาวเทียมขึ้นไปบนอวกาศระหว่างประเทศอเมริกากับรัสเซีย อ่ารัสเซียเนี่ยสามารถส่งดาวเทียมที่ชื่อว่าสปุตนิกวันเนี่ยขึ้นไปได้ก่อน พอส่งขึ้นไปปุ๊บสิ่งที่มันทำได้ก็คือส่งสัญญาณกลับมา ก็คือเป็นสัญญาณวิทยุดังปิ๊บปิ๊บ เป็นไฟกระพริบเฉยๆแค่นั้น นะครับอ่านั่นแหละที่เขาชนะทำชนะสงครามนะครับ แต่ว่า อ่าสงสงครามในที่นี้หมายถึงสงครามอวกาศนะ รัสเซียนี่สามารถส่งดาวเทียมขึ้นไปได้ก่อน ชนะไปเลย แต่ว่า อเมริกานี่แพ้ แต่ว่าปัญหาก็คือรัสเซียนี่เอาเงินงบประมาณทั้งประเทศไปลงเรื่องดาวเทียมตรงนี้ พอส่งขึ้นไปได้ก็คือเกิดการล้มละลายนะครับ เลยทำให้อเมริกานี่เจริญกว่า ถึงแม้ว่าจะส่งดาวเทียมขึ้นไปได้ทีหลัง นะครับ ชนะด้านอวกาศแต่ไม่ชนะด้านการใช้ชีวิตนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ข้อที่ สามสิบแปด บอกว่า ข้อใดเป็นลักษณะของจรวดนะครับ จรวดคืออะไร จรวดในที่นี้ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงเครื่องบินรบนะ แต่หมายถึงจรวดที่ใช้ในการขนส่งพวกยานอวกาศหรือดาวเทียมขึ้นจากพื้นโลกนะครับ ก็คือตอบข้อหนึ่งนะครับอันนี้ อ่า ต่อไปข้อที่ สามสิบเก้า นะครับ บอกว่า ถ้าน้ำหนักของนักเรียนที่ระดับน้ำทะเลคือ สี่สิบห้า กิโลกรัม เมื่อขึ้นไปชั่งน้ำหนักที่ยอดภูเขาสูง น้ำหนักของนักเรียนจะมีค่าเท่าไหร่
น้อยกว่า
น้อยกว่าหรือมากกว่า
น้อยกว่า
เวลาเธอขึ้นไปสูงสูงจากโลกนี่แรงโน้มถ่วงมันมากหรือน้อย
น้อย
น้อยลง เมื่อแรงโน้มถ่วงน้อยลงตามกฎที่เราคิดน้ำหนักดับเบิลยู
หนังก็ต้อง
เท่ากับ เอ็ม จี G น้อยลงใช่ไหม
ค่ะ
ส่งผลให้อะไรน้อยลง
แล้ว
น้ำหนักก็จะน้อยลงด้วย ก็คือข้อที่ ข้อที่สามนั่นเอง
เห็นไหม
อ่า ต่อไปนะครับ ข้อที่ สี่สิบ นะครับ บอกว่าเหตุใดการใช้กล้องโทรทัศน์ติดตั้งบนโลกเพื่อส่องดูดาวบนท้องฟ้าจะได้รับเพียงคลื่นไมโครเวฟและแสงสีที่มองเห็นได้เท่านั้น คำตอบก็คือ คำตอบก็คือรังสีอื่นจะถูกบรรยากาศดูดเอาไว้นะครับ เช่นการที่เรามองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเนี่ย เป็นเพราะว่าแสงมันสะท้อนเฉพาะสีฟ้าออกมา แต่รังสีอย่างอื่นถูกดูดเอาไว้ นักเรียนจะเห็นปรากฏการณ์นี้ชัดก็คือเวลานักเรียนไปอยู่ที่ขั้วโลก มันจะมีแสงพวกแสงออโรราพวกนั้นนะครับ ที่จะแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ส่งมาจากนอกโลกมันมีรังสีอย่างอื่นอยู่ด้วย นะครับ ใครที่สวยและรวยมากก็นั่งเครื่องบินไปดูได้นะครับ อ่า สวยมากครูรับรองว่าโรแมนติกเลยล่ะนะครับ ขนาดครูได้ดูในวิดีโออย่างโอ้โห สุดยอดนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ มันเป็นแสงที่สวยมาก เรียนลองไปดูใน YouTube แล้วกัน ออโรรานะครับ แถวไอซ์แลนด์
แสงออโรร่า
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปมาฝากครูหน่อยนะ
โอ้
คู่กับจอคอมพิวเตอร์นะ
เควี แรงมาก
<laughs> โอเคนะครับ
สักวันฉันต้องไปให้ได้
<laughs> หาผัวฝรั่งรวยๆก็ค่อยขับไปนะเรียน
แอะ
ตามนั้น อ่ะ โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวเรียนกด stop ให้ครูหน่อย อ่ะกด